อันนี้ดอกบัว เขาจะเอาไปวางไว้ในหลุมฝังศพนะ พวกเนี้ย วันนี้ออกไปข้างนอกอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ไปซื้อของ ซื้อของเดี๋ยวอีก สามวันสี่วันก็จะมีแขกนะคะ วันนี้ไปซื้อของเมื่อว่าว่าจะไปตั้งแต่เมื่อวาน พอดีเพื่อนคนไทยแวะมาหาแป๊บหนึ่งก็เลยไม่ได้ไป เนาะ หนาว อาทิตย์นี้หนาวหนาวแล้ว อากาศกลางคืนสองสามองศากลางคืน กลางวันสิบสองสิบสามสิบห้า อยู่ประมาณนี้แหละ วันนี้ไม่มีแดด วันนี้ไม่มีแดดเลย ดูดิ อากาศแบบนี้นี่ แล้วก็ถ้าอย่างนี้นะ ก็ไอ้หญ้าก็เปียกทั้งวัน ไอ้น้ำค้างเยอะ มันไม่มีแดดแล้วมันหนาว มันก็ไม่แห้ง ไม่อยากทำอะไรเลยทีนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ วันนั้นแดดดีน่าเสียดายยายนั่งข้างหลังไม่ได้ถ่ายคลิปให้ใบไม้เปลี่ยนสีสวยสวยวันนั้นน่ะ วันนี้อากาศไม่ดี นี่เพื่อนหัวน้ำตาล สุดท้ายแล้วของ ชาวไร่ชาวสวนก็คือหัวน้ำตาลนี่แหละ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรแล้วในในในไร่ ในไร่ในนาไม่มีอะไรแล้วนะคะ ส่วนเขียวๆนี่เขาปลูกไว้ เขาปลูกไว้ทำปุ๋ยนะคะเนี่ยเขียวๆแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวสาลี ข้าวสาลีกับคาโลน่าถ้าเขียวๆเล็กๆอ่ะ คือเขาปลูกเอาไว้เอาไว้ปีหน้าเลย พวกข้าวสาลีพวกคาโลน่านี่ ปลูกปีนี้ ปลูกตั้งปลูกไว้ตั้งแต่ปีนี้เลย เหมือนยายปลูกกระเทียมอะไรยายปลูกตั้งแต่เดือนตุลาเนาะเอาไว้ปีหน้า อันนี้ก็เหมือนกันข้าวข้าวสาลีกับเอ่อ คาโลน่า เขาจะปลูกไว้ แต่ทำไอ้พวกเอ่อ หัวน้ำตาลพวกแครอทพวกมันฝรั่งยังยังปลูกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันทนหนาวไม่ได้ เนี่ยเขียวๆด้านซ้ายมือ ไอ้ด้านขวามือ อะไรก็ไม่รู้รถวิ่งเร็วยายมองไม่ไม่ทัน น่าเสียดายนะเพื่อนๆไม่มีแดดวันนี้เลยมองไม่เห็น ใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆ ช่วงนี้สวยมากเลยถนนหนทางดูดิเพื่อนๆดูดิโอ้ยสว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 ย ถ้ามันไม่มีลมนะ ถ้ามีลมมันก็ร่วงเร็ว ถ้าไม่มีลมมันก็อยู่ได้นาน โอ้ย หัวน้ำตาลไม่รู้ไปไหนเขาเขาไม่เอาไปส่งโรงงานเลย เขาจะถอนไว้ ไม่รู้ ยายก็ไม่เข้าใจ เขาทยอยเอาส่งโรงงาน เขาจะถอนแล้วค่อยก็จะกองไว้อย่างนี้แหละ ดูดิ เพียบเลยดูดิ โอ้ยไม่รู้กี่ ดูดิ ไม่รู้กี่ตัน ซ้ายขวา เยอะมาก
Das sagst du dann dazu, das wäre unser Tapioca.
แฟนยายก็บอกว่า ให้บอก เอฟ ซี ว่า เออ มัน มันของ มันสำปะหลังของเรา <laughs> ทางคดเคี้ยวอันนี้มันเป็นทางเกวียนสมัยก่อนนะคะเพื่อนเขาก็เลยเอามาทำเป็นทางทันรถ สมัยก่อนมันเป็นทางเกวียน พอมาเห็นป่าแบบนี้ก็นึกถึงเห็ดเว้ย <laughs> เมื่อเช้าเพื่อนทักมาก็อากาศแบบนี้เห็ดหน้าออกว่าอย่างงี้ ยายก็บอกว่า ไม่ต้อง เออ ไม่ต้องชวนยายนะ เดี๋ยวเกิดกิเลสเลย <laughs> เออ ถ้าไปหาเห็ด เมื่อวานซืน เมื่อวานซืนเพื่อนที่ เมื่อวานซืนเพื่อนที่มาหายายเมื่อวานเขาก็ไปหาเห็ดเด้อ เออ เขาบอกว่าเลยเยอะแยะเลยว่าอย่างเงี้ย ชวนยายโยยายไม่ว่าง อืม ที่ยายต้องไปกับเพื่อนกีฬาเพื่อนฝรั่งนะไปอุ้ยนี่โรส นี่ดาเลียน พาชมวิวข้างทางเด้อวันนี้ บรรยากาศข้างทาง วันนั้นที่พาเมื่อวานซืนนะสวย ที่พาแฟนยายไป เอ่อ ไปเช็คตานะ ใบไม้สวยๆทั้งนั้นเลย แต่ว่ายายนั่งข้างหลังก็เลยถ่าย ถ่ายไม่ได้ สวย Oh, diese Straße selten. Anfang an diese Straße fahren ob wir. Ui, Mais noch da. Kann nicht wahr sein.
Körnermeister.
โอ้ นี่ ไม่น่าเชื่อ ข้าวโพดยังอยู่เพื่อนๆ <laughs> ปกติข้าวโพดมันจะเก็บก่อน เก็บเกี่ยวก่อนไอหัวน้ำตาลนะ แต่มันก็ไม่เป็นไร เขาจะเอาแค่เขาจะเอาเมล็ดในเนี่ย บางทีก็อาจจะรถเกี่ยวไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่มันก็ไม่ได้เสียหาย แต่ว่านานๆมันก็จะขึ้นนะ คิดว่านะข้าวโพดบ้านเรายังขึ้นเลย ขึ้น มันเปียกอะเนาะ อันนี้เอาไว้เขาเอาไว้เมล็ดแน่นอนไอ้ข้าวโพดเนี้ย ท้ายที่ที่ตัดตัดไปแล้วเขาไปทำอาหารสัตว์ เอาไปทำแก๊สทำหมักทำอาหารสัตว์ ที่เขาตัดไปทั้งทั้งต้นอ่ะนะ ส่วนอันนี้เขาจะตัดเอาแต่เมล็ด อาจจะเอาไปทำแป้งหรือเอาไปทำพันธุ์ อ้าวฝนตก ฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้ว อืม ถึงแล้วเพื่อนๆฝนตก อ๋ออ๋อ เนี่ยตรงนี้มา โอ้ย เริ่มสายไปแล้วนี่ เริ่มร่วงแล้ว โอ้ นี่ดูดีดูดีดูดีเพื่อนๆ มันร่วงไปบ้างแล้วนะเนี่ย มันโล่งๆแล้ว โอ้โหนู่นข้างหน้า ว้าวว้าวว้าวเพื่อนๆดูสิดูสิดู <laughs> แต่ร่วงมาโอ้โหต้องทำความสะอาดอย่างไวเลย โอ้ยเพื่อนๆดูดิ นี่สวยไหมโอ้ โอ้ยสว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 ย น่าเสียดายมาช้าไปนิดมันร่วงไปมั่งแล้ว ถึงแล้วจ้ะ ดอกไม้ไม่ค่อยมีแล้ว เนี่ยอันนี้ปลูกหน้าหนาว หมดหน้าแล้วหมดหน้าปลูกแล้วยายมาหา หัวหัวไอ้นั่นไม่มีเลย หัวดอกอ่าทิวลิป ไม่มีเลย ตรงนี้จะมีแต่เอาใบสนมาประดับเขาจะเอาไปเอ่อ <laughs> ดูข้าวโพด <laughs> อันนี้ดอกบัว เขาจะเอาไปวางไว้ในหลุมฝังศพนะ พวกเนี้ย กลับแล้วจ้าเพื่อนๆ โอ้ว่าว่าจะไปอีกห้างหนึ่งแฟนยายบอกไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว <laughs> หมดเงินเยอะแล้ว พออาทิตย์หน้าไปอีก อาทิตย์หน้าน่าจะไปรอบไปโอนค่าประกันค่าอะไร ไปอีกที่หนึ่งไปที่ตรงที่แฟนยายไปไปตรวจสายตานะอืมเออไปซื้อของอีกรอบหนึ่งวันนี้ก็หมดไปเป็นหมื่นเลยเพื่อนๆ ออกจากบ้านทีเนาะแฟนยายบอกไม่อยากออกเลย ออกจากบ้านทีแล้วโหมีแต่จ่ายนะอาทิตย์หน้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกอีกไม่ถึงสองอาทิตย์ยายก็กลับเมืองไทยแล้วเพื่อนเคี้ยวๆตรงนี้นี่คือข้าวสาลีนะคะเนี่ย ข้าวสาลี
Äh,
ถึงแล้วจ้า
im tragischsten Fall so verlaufen, dass natürlich in den Stresssituationen des Alleinbleibens der Hund psychosomatische Reaktionen zeigt.
ดู ใบไม้สวยนะ เพื่อน
Das heißt,